สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม นี่ก็เป็นสีประดูนะครับผมสีประดูเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆถามนะครับก็จะเป็นแบบเนี้ยนะ <laughs> นะครับก็สร้อยนะจะเป็นสีก็เรียกว่าสี เม็ดมะขามนะครับผมสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะครับผมจะไม่มีสาบปีกนะครับผมนี่สังเกตนะ สีประดูจะไม่มีสาบปีกนะถ้ามีสาบปีกเนี่ยจะเป็นสีป่าเข้มนะ สีป่าเข้มนะครับผม นี่ตัวนี้หางสวยนะกระเบนหางนะครับนี่มาดูด้านท้ายนะ เราเป็นเลี้ยงและปล่อยสวนนะครับนี่เหมาะทำพ่อพันธุ์นะ เหมาะทำพ่อพันธุ์เป็นอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ยดูฟอร์มดู ระบบหางนะครับหางกำลังขึ้นนะครับพี่ไก่ประมาณ5 เดือนเองนะ หนุ่มอยู่เลยนะครับเดิมทีจะมีคู่สาวนะ มีคู่สาวก็ไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> นะครับผมโสดโสด <laughs> นะครับผมนี่นะไก่แจ้บำเล็กก็มีกันหลากหลายเลยนะครับเลี้ยงและปล่อยสวนนะครับผม โอเคนะครับผมรบกวนเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย